สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดชัยนาทขอสรุปผลการดำเนินงานประจำเดือนมิถุนายนดังนี้ วันที่ สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ร่วมพิธีทำบุญตักบาตรถวายพระราชกุศลและพิธีปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำเนื่องในกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ บริเวณเขื่อนเรียงหินหน้าศาลากลางจังหวัดชัยนาท วันที่ สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ร่วมพิธีถวายเครื่องราชสักการะและวางพานพุ่มและพิธีจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคลเนื่องในกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีณอาคารวิมลคุณากรบริเวณศาลากลางจังหวัดชัยนาท วันที่ สี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รับรายงานตัวพนักงานราชการทั่วไปตำแหน่งครูศูนย์การเรียนรู้และพนักงานจ้างเหมาบริการตำแหน่งครูศูนย์การเรียนชุมชนก่อนลงพื้นที่ปฏิบัติงานณอาคารอำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดชัยนาท วันที่ สี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ประชุมประจำเดือนผู้บริหารสถานศึกษาข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาในสังกัดสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดชัยนาทครั้งที่ หกทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ห้องประชุมสกุณาสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดชัยนาท วันที่ สี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ร่วมประชุมติดตามการขับเคลื่อนงานตามนโยบายของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบครั้งที่ ห้าทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผ่านระบบ Zoom Cloud Meeting ณ สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดชัยนาท วันที่ สี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ประชุมแนวทางดำเนินงานการส่งเสริมการเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับของสถานศึกษาในสังกัดหลักสูตรการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ณ ห้องประชุมสกุณาสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดชัยนาท วันที่ สี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เข้าร่วมการประชุมชี้แจงแนวทางการดำเนินกิจกรรมการประเมินมาตรฐานของสสปชต.ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ห้องประชุมสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดชัยนาทชั้น สี่ ศาลากลางจังหวัดชัยนาท วันที่ สี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เข้าร่วมการประชุมประสานแผนปฏิบัติการตรวจราชการกรณีปกติรอบที่ สอง ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครั้งที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ห้องประชุมชั้น สอง สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดชัยนาท วันที่ ห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ประชุมวางแผนการดำเนินโครงการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษาณตองหนึ่งรีสอร์ทแอนด์สปา อำเภอสรรคบุรี จังหวัดชัยนาท วันที่ หก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เข้าร่วมการประชุมคณะกรรมการรับรองมาตรฐานการพัฒนาชุมชนจังหวัดชัยนาทและคณะอนุกรรมการตรวจประเมินเพื่อรับรองมาตรฐานการพัฒนาชุมชนจังหวัดชัยนาทณห้องประชุมสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดชัยนาทชั้นสองศาลากลางจังหวัดชัยนาท วันที่ หก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ร่วมกิจกรรมการขับเคลื่อนงานส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิต Lifelong Learning ด้านความรู้สุขภาวะผ่านพื้นที่ ห้องสมุดเติมสุข ภาวะ ณ ห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารี อำเภอท่าเรือ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา วันที่ เจ็ดถึงแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ลงนิเทศติดตามการเทียบระดับการศึกษาด้วยวิธีการสอบวัดระดับความรู้การศึกษาขั้นพื้นฐานด้วยระบบดิจิทัลครั้งที่สอง ณ สนามสอบวิทยาลัยเทคนิคชัยนาท วันที่ เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กิจกรรมเคารพธงชาติและร้องเพลงชาติสวดมนต์ไหว้พระพร้อมทั้งพบปะพูดคุยกับบุคลากรและมอบหมายภารกิจในการดำเนินงานการจัดกิจกรรมในรอบสัปดาห์ณบริเวณหน้าเสาธงสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดชัยนาท วันที่ เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ร่วมงานรัฐพิธีวันที่ระลึกคล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดลประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ อาคารวิมลคุณากรศาลากลางจังหวัดชัยนาท วันที่ เก้าถึงสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ร่วมเป็นคณะกรรมการลงพื้นที่ประเมินมาตรฐานของศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตยณที่ทำการสสปชตธรรมามูลที่ทำการสสปชตหาดท่าเสาและที่ทำการสสปชตนางลืออำเภอเมืองชัยนาทจังหวัดชัยนาท วันที่ เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ร่วมพิธีเปิดการฝึกและทดสอบแผนรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ห้องประชุม สามศูนย์หนึ่ง ศาลากลางจังหวัดชัยนาท และห้องประชุมกลุ่มย่อยคณะทำงานศาลากลางจังหวัดชัยนาท วันที่ เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เข้าร่วมประชุมเตรียมความพร้อมการดำเนินการเกี่ยวกับการตรวจคุณสมบัติของผู้มีสิทธิ์เข้ารับการคัดเลือกเพื่อบรรจุและแต่งตั้งเข้ารับราชการเป็นข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาตำแหน่งครูผู้ช่วยสังกัดกรมส่งเสริมการเรียนรู้พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผ่านระบบออนไลน์ณห้องประชุมสกุณาสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดชัยนาท วันที่ สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ร่วมทำบุญตักบาตรตามโครงการเข้าวัดปฏิบัติธรรมวันธรรมสวนศรัทธาอิ่มบุญอุดหนุนชุมชนจังหวัดชัยนาทประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครั้งที่ สาม ณ วัดวังเคียนตำบลนางลือ อำเภอเมืองชัยนาท จังหวัดชัยนาท วันที่ สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นประธานเปิดโครงการพัฒนาบุคลากรเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการพัฒนาดิจิทัลแพลตฟอร์มวสิงห์เลอร์เนอร์ที่ใช้ในการเรียนรู้เพื่อเพิ่มคุณวุฒิตามระดับสกรระดับอำเภอวสิงห์ภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอวสิงห์ วันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ร่วมเป็นคณะกรรมการลงพื้นที่ประเมินกิจกรรมสถานศึกษาปลอดภัยประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ โรงเรียนวัดโบสถ์ราชบำรุงและโรงเรียนวัดธรรมิกาวาสอำเภอสรรคบุรีจังหวัดชัยนาท วันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เข้าร่วมกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้สร้างเครือข่ายความร่วมมือเพื่อการพัฒนาองค์กรและการปฏิบัติราชการครั้งที่ สาม ไตรมาส สาม เดือนมิถุนายน ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หรือสภากาแฟบูรณาการความร่วมมือทุกภาคส่วนเพื่อประโยชน์ในการพัฒนาจังหวัดณโรงแรมเจ้าพระยาธาราริเวอร์ไซด์ อำเภอเมืองชัยนาท จังหวัดชัยนาท วันที่ สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นประธานเปิดโครงการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนกิจกรรมเปิดโลกการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะการเรียนรู้และสร้างสมรรถนะที่จำเป็นในโลกยุคใหม่ประจำภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ อาคาร เอ็ม เค มหาลัยราชภัฏจันทร์เกษมชัยนาท อำเภอสรรคบุรี จังหวัดชัยนาท วันที่ สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ร่วมโครงการหน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มให้ประชาชนจังหวัดชัยนาท ณ เทศบาลตำบลห้วยงู อำเภอหันคา จังหวัดชัยนาท วันที่ สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นประธานเปิดโครงการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ห้องประชุมชัยพฤกษ์ สำนักงานสกร.ประจำจังหวัดชัยนาท วันที่ สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ร่วมเป็นคณะกรรมการลงพื้นที่ประเมินมาตรฐานของศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตยณ ที่ทำการสสปชตวัดสิงห์ ที่ทำการสสปชตหนองขุ่น และที่ทำการสสปชตวังหมัน อำเภอวัดสิงห์ จังหวัดชัยนาท วันที่ สิบสาม มิถุนายน และวันที่ สิบหกถึงสิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดำเนินการรับสมัครและตรวจคุณสมบัติของผู้มีสิทธิ์เข้ารับการคัดเลือกเพื่อบรรจุและแต่งตั้งเข้ารับราชการเป็นข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาตำแหน่งครูผู้ช่วย สังกัดกรมส่งเสริมการเรียนรู้ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ อาคารอำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดชัยนาท วันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ประชุมเตรียมความพร้อมโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการจัดทำแนวทางการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษาสังกัดสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดชัยนาท ณ ห้องประชุมสกุณา สำนักงานสกร.ประจำจังหวัดชัยนาท วันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ร่วมเป็นคณะกรรมการลงพื้นที่ประเมินกิจกรรมสถานศึกษาปลอดภัยประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ โรงเรียนอุลิศไพบูลย์ชนูปถัมภ์และศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอมโนรม อำเภอมโนรม จังหวัดชัยนาท วันที่ สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เข้าร่วมรับการตรวจราชการและติดตามประเมินผลนโยบายการศึกษาของกระทรวงศึกษาธิการประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กรณีปกติรอบที่ สอง ณ ห้องประชุมชั้น สอง สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดชัยนาท และศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอวัดสิงห์ วันที่ สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ร่วมเป็นคณะกรรมการลงพื้นที่ประเมินกิจกรรมสถานศึกษาปลอดภัยประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ โรงเรียนวัดสิงห์และโรงเรียนบ้านหนองขุ่นมิตรภาพที่ หนึ่งร้อยสามสิบหก อำเภอวัดสิงห์ จังหวัดชัยนาท วันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดชัยนาทจัดโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการจัดทำแนวทางการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษาณโรงแรมสุวรรณาริเวอร์ไซด์รีสอร์ท อำเภอเมืองชัยนาท จังหวัดชัยนาท วันที่ สิบแปดถึงยี่สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เข้าร่วมโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการพัฒนาศักยภาพบุคลากรด้านเทคโนโลยีดิจิทัลของกรมส่งเสริมการเรียนรู้หลักสูตร Content Creator ด้วย เอ ไอ ณ โรงแรมรอยัลซิตี้ บางพลัดกรุงเทพมหานคร วันที่ ยี่สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เข้าร่วมประชุมเพื่อประสานแผนการส่งเสริมการเรียนรู้เชิงบูรณาการในเขตภาคกลางครั้งที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผ่านระบบออนไลน์ณ สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดชัยนาท วันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ร่วมรับฟังการนำเสนอแนวคิดต่อหน่วยงานจากสถาบันเทคโนโลยีจิตรลดาจัดการเรียนการสอนภาคปฏิบัติวิชาการคิดเชิงออกแบบเพื่อพัฒนาความเป็นผู้ประกอบการณร้านลาบเป็ดชัยนาท อำเภอเมืองชัยนาท จังหวัดชัยนาท วันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ร่วมประชุมคณะทำงานขับเคลื่อนเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนด้านการศึกษาระดับจังหวัดชัยนาทครั้งที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ห้องประชุมชั้น สอง สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดชัยนาท วันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เข้าร่วมประชุมชี้แจงการจัดสอบเทียบวัดระดับความรู้การศึกษาขั้นพื้นฐานครั้งที่ สาม ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ ระบบออนไลน์ณ ห้องประชุมสกุณา สำนักงานสกร.ประจำจังหวัดชัยนาท วันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เข้าร่วมประชุมผู้บริหารกรมส่งเสริมการเรียนรู้ครั้งที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ออนไลน์ณ ห้องประชุมสกุณา สำนักงานสกร.ประจำจังหวัดชัยนาท วันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นำรถโมบายเคลื่อนที่เข้าร่วมกิจกรรมโครงการห้องสมุดประชาชนเคลื่อนที่ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ โรงเรียนวัดใหม่สัทธาราชตำบลนางลือ อำเภอเมืองชัยนาท จังหวัดชัยนาท วันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เข้าร่วมโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการการพัฒนาครูและอาสาสมัครสกรด้านการเขียนผลงานที่เป็นเลิศ Best Practice ณ โรงแรมโกลเด้นบีชชะอำ อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรี วันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการจังหวัดและหัวหน้าส่วนราชการประจำจังหวัดชัยนาทครั้งที่ หกทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ประจำเดือนมิถุนายน ณ ห้องประชุมธรรมจักรชั้น ห้า ศาลากลางจังหวัดชัยนาท วันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ประชุมการเตรียมความพร้อมการจัดสอบเทียบวัดระดับความรู้การศึกษาขั้นพื้นฐานครั้งที่ สาม ณ ห้องประชุมสกุณา สำนักงานสกร.ประจำจังหวัดชัยนาท วันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นำรถโมบายเคลื่อนที่เข้าร่วมโครงการสุนทรภู่พาอ่านสานฝันปั้นสิงห์ณห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารี อำเภอวัดสิงห์ จังหวัดชัยนาท วันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ร่วมงานวันต่อต้านยาเสพติดโลก ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ หอประชุมโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ สี่สิบหก จังหวัดชัยนาท วันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ประชุมบุคลากร สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดชัยนาทครั้งที่ เจ็ดทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ห้องประชุมสกุณา สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดชัยนาท วันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เข้าร่วมโครงการขับเคลื่อนการป้องกันและปราบปรามการทุจริตประจำปีงบประมาณ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จังหวัดชัยนาท ณ โรงแรมแฟนตาซีรีสอร์ท อำเภอเมืองชัยนาท จังหวัดชัยนาท วันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เยี่ยมชมและให้กำลังใจบุคลากรศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอสรรคบุรี ในการจัดกิจกรรมการส่งเสริมการเรียนรู้พัฒนาทักษะและสร้างโอกาสให้การประกอบอาชีพ ณ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอสรรคบุรี วันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ร่วมกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียนโครงการกีฬาต้านยาเสพติดกลุ่มโซนธรรมจักร ณ สนามกีฬาโรงเรียนองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยนาท วันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดำเนินการจัดประชุมแนวทางการดำเนินงานส่งเสริมการจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิตเพื่อเสริมสร้างประสิทธิภาพการปฏิบัติงานของสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดชัยนาท ณ ห้องประชุมสกุณา สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดชัยนาท วันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เข้าร่วมกิจกรรม Happy Learning Room สพหนึ่ง ขับเคลื่อนนโยบายเรียนดี มีความสุขณโรงเรียนวินิตศึกษาในพระราชูปถัมภ์แห่งที่สอง อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี วันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เข้าร่วมประชุมเตรียมการดำเนินงานกฐินพระราชทานของสำนักงานคณะกรรมการสกสค ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ห้องประชุมวัดธรรมามูลวรวิหาร ตำบลธันมามูล อำเภอเมืองชัยนาท จังหวัดชัยนาท